วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการ สกัดหินปูนนะฮะ ที่ไม่สามารถเอาออกได้ ด้วยน้ำยาอะไรก็ตามแล้วนะเพราะว่าอย่างเช่น มันหนามากนะครับแล้ววันนี้ผมก็ สกัดมาทั้งห้องแล้วที่เหลือนิดนึงก็เลย จะมาทำให้ดูว่าเอ๊ะถ้าสมมติเรา หินปูนมันหนามากๆเนี่ยนะหนาจนแบบ นะ ขัดไม่ออกนะใช้น้ำยาอะไรก็ไม่ออกท้ายที่สุดแล้วจะต้องใช้สกัดนะวิธีการสกัดก็คือใช้เกรียงแบบนี้ เกรียงที่ใช้โป๊สีนะที่มันแข็งๆหน่อยนะผมจำยี่ห้อไม่ได้หรอก ซื้อมาจากโฮมโปรถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือยี่ห้อ Eagle One นะ Eagle One นะพิมพ์ไว้ตรงนี้นะมันมีตัวอักษรเขียนไว้ลางๆ Eagle One นะวิธีการสกัดก็คือนะวาง45องศาประมาณนี้ นะถ้าวางแบบนี้นี่มันจะกินไม่หมดคือวางแบบนี้มันก็ไม่ไปนะต้องวาง45องศาแบบนี้ ค้อนก็เป็นค้อนที่ใช้ทำไฟนะ ก็เป็นค้อนแบบนี้นะ วิธีการก็คือค่อยๆเคาะไปนะ แล้วมันก็จะ นะครับมันก็ค่อยๆล่อนมาเรื่อยๆ เราก็เคาะไปเรื่อยๆนะทีละนิดทีละนิด นะสำหรับกรณีที่ หินปูนหนานะซึ่งหินปูนตรงจุดนี้มันหนามากนะครับเพราะว่าตรงบริเวณนี้มันคือเคยเป็น ก๊อกน้ำนะก๊อกล้างห้องน้ำนะก๊อกล้างก้น นะเสร็จแล้วน้ำมันรั่วแล้วก็ มันก็เป็นน้ำประปานะแล้วก็น้ำก็ไหลตรงนี้นะเป็นเวลาประมาณ10น่าจะเป็น10 ปีอะ <laughs> เพราะว่าตึกตรงนี้มันเป็นตึกเก่ามากนะครับ แล้วก็ไหลแบบนี้จนหินปูนมันหนานะดูความหนาประมาณครึ่งเซนนะซึ่งผมก็ไม่เคยเจอหินปูนที่มันหนาขนาดนี้มาก่อนนะครับ ถ้าเป็นหินปูนธรรมดาก็อาจจะไปซื้อ น้ำยาจากโฮมโปรมาฉีดแล้วก็ขัดสกอตไบรท์ขัดนะ แต่อันนี้นะขัดไม่ออกนะครับก็ต้องใช้วิธีการสกัดแบบนี้นะ ก็ค่อยๆสกัดไปนะครับ ข้างหลังนี่ก็คือกองที่สกัด ของห้องนี้ไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เกียงนี้ก็จริงๆเป็นเกียงที่ใช้โป๊สีและเกียงนี้มีประโยชน์มากเลยไล่ตั้งแต่การ เอาไว้ ขูดร่องตรงนี้สำหรับทำยาแนวนะอย่างนี้เป็นต้นโป๊สีรถอะไรเงี้ยขัดสีรถก็ใช้เคียงแบบนี้นั่นคือพ่อบ้านก็มีติดบ้านไว้หน่อยก็ดีนะ อันนี้ก็มาทำไว้ที่สถานศึกษาแห่งหนึ่งนะ ที่ผมทำงานอยู่แล้วพอดีก็ห้องนี้ไม่มีคนใช้ ผมจะพยายามปรับปรุงแล้วก็ทำเป็นห้องเก็บของนะ แต่อันดับแรกก็เลยต้องสกัดพวกหินปูนพวกนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนนะ ประมาณนี้ครับ ส่วนข้างบนนี้ก็นะตรงหัวเนี่ยพอคือแผ่นเกียงโป๊สีเนี่ยนะมันจะเป็นแผ่นสเตนเลสยาวมาถึงด้ามนะครับเพราะคือตอนที่เราตอกไปเนี่ย มันก็จะโดนผสมกันระหว่างพลาสติกกับให้แผ่นสแตนเลสนะก็ ไม่มีปัญหานะก็ใช้ เขาน่าจะออกแบบมาสำหรับแบบนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพอดีผม ลองดูก็เลยค้นพบว่าเฮ้ย ถ้ามันหนาจริงๆเนี่ยเราใช้วิธีแบบนี้ได้นะ ให้มันรู้ไปนะไม่ออก แล้วแบบนี้มันดีอย่างตรงนี้ว่ามัน ไม่แข็งจนเกินไปเพราะถ้าแข็งเกินไปบางทีมันจะไปกัดลงในเนื้อกระเบื้องนะ แบบนี้คือเนื้อกระเบื้องก็ไม่เป็นรอยอะไรเลยนะแต่ว่าต้องวางประมาณ45องศาแบบนี้นะ ร่อนมาเป็นแผ่นเลยนะ เป็นแผ่นขนาดนี้เลยนะ มันหนามากครับ ถ้ามีแว่นตานะก็ใส่แว่นตาสักหน่อยเพราะบางทีเศษมันกระดอนก็เข้ามาเข้าตานะ หนามากนะครับเป็นตะกันของน้ำ ที่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะน้ำมันรั่วนะไม่ใช่เป็นเพราะน้ำใช้ มันรั่วแล้ว ไม่ได้ทำความสะอาดมันก็เลยหนามาก อารมณ์เหมือนช่างไม้ อารมณ์คล้ายๆช่างไม้นะถ้าใคร มี skill การทำช่างไม้มาก่อนก็ เหมือนกับการตอกสิ่วนะ อารมณ์เดียวกันนะประมาณนั้น ก็ให้ดูนะครับ อันนี้คือความหนา นะครับ ความหนาของตัวหินปูนนะ มันหนาขนาดนี้นะครับ ในแต่ละชิ้นนะ นี่ก็ค่อยกระเทาะกระเทาะไปนะทีละเล็กทีละน้อย